ครับท่านผู้ชมครับนี่คือคู่ปิดท้ายรายการครับอยู่ในคู่ที่ หก ของรายการป่าตองคอมแบ็ตประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับและทั้งคู่นั้นชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ครับทางด้านแหลมสิงห์มา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก นะครับส่วนทางด้านมาทางด้านแจ็คโชนะครับยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ครับยังต้องลดต่อนะครับแต่ว่ามาสัมภาษณ์กันก่อนครับเอาละครับแหลมสิงห์นี้ถือว่าประเภทแมวเก้าชีวิตครับไม่รู้ไปไม่รู้ว่าภาคที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ
วันนี้ถือว่าฟอร์มหลังมาโชว์ฟอร์มดีเหลือเกินครับ
ครับ
ช่วงหลังสยบนักชกต่างชาติเยอะเลยครับเอาเลยวันนี้มาเจอกับทางด้านแจ็คชอครับ
ครับ
น่าจะดูถุงใหญ่กว่า
ไม่มีปัญหาครับ <laughs> ไม่มีปัญหา
ในขณะนะ เออเพราะว่ากระดูกมวยนี่บอกว่าน่าจะร่วมร้อยครั้งแหละครับอย่างน้อยครับเพราะชกเมื่อก่อนชื่ออะไรนะแหลมสิงห์
ใช่แหลมสิงห์
แหลมสิงห์เมืองศรีวิชัย
เมืองศรีวิชัยครับ
โอ้เมื่อเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานี
ใช่ครับ
นะครับเอาเลยครับวันนี้พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีต้องเชียร์กับแหลมสิงห์แน่นอนครับคืนนี้เพราะว่าแม่ทั้งภูเก็ตทั้งสุราษฎร์เลยครับเพราะว่ามาอยู่ภูเก็ตนี่ก็นานแล้วนะครับ
ครับสี่ห้าปีครับ
อืมเกือบจะสี่ห้าปีแล้วนะครับแหลมสิงห์ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
สี่สิบนะครับเอาละครับแต่ว่ายังเป็นสี่สิบที่ยังแจ๋วนะครับวันนี้เจอกับแจ็คโชครับมาดูอย่างไรครับแจ็คโชโอเค
ครับ
you fight again
Yeah, yeah.
อ่า last fight you you fight him you fight here
Yeah, yeah, yeah.
I I know you I see you I remember you and then so you fight with a like an old man forty year old
No. Yeah.
Are you worry about because he too much for fight maybe hundred five for him
Yeah, he's experienced, but
If you, I think you you not over ten five.
it's like no, no,
Yeah, <laughs> I think
no.
you like a young new fighter.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. You don't worry. You don't afraid.
No, no, no worried at all. It's just another fight.
<laughs> Are you good training?
Yeah.
Uh huh. And this, uh, you come from England.
Yeah, yeah. England.
What what the what the town?
Uh, Manchester.
Manchester. Okay, Manchester. I like Manchester United. <laughs>
Yeah, yeah.
Okay, yeah. And that's uh, he forty year old. He forty year old, and you?
Yeah, I'm twenty-three.
Thirty?
twenty-three.
Twenty-three.
Yeah.
Oh, like uh, seventeen year
Yeah, seventeen year difference.
different. Uh-huh. No worry.
No worry.
Are you sure for the winner? Are you sure for the winner?
Yeah.
How many percent? Hundred?
I, I don't know. We'll, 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 we'll see tonight.
<laughs> Not sure. เอาเลยครับแม่อายุเพิ่งยี่สิบสามครับทางด้านแจ็คชอกับนักชกจากประเทศอังกฤษครับนี่เจอแหลมสิงห์ประเภทเก๋าเกมครับได้อย่างเสียอย่างครับนี่ได้เก๋าครับนี่ได้ใหญ่ครับเอาเลยครับแม่ใครจะถือตำราเล่นมวยใหญ่หรือว่าเล่นมวยเก๋านั้นก็อยู่กับคู่ท้ายครับคู่โบนัสแตกครับ